สถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่มาจากหลายสาเหตุ แม้จะมีการรณรงค์เรื่องการขับขี่ปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง แต่อุบัติเหตุยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุหนึ่งคือสภาพความพร้อมของยานพาหนะ ซึ่งผู้ขับขี่อาจไม่เคยตรวจเช็คสภาพรถ หรือซ่อมแซมก่อนที่จะนำมาขับขี่ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดพิษณุโลกโดยวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก จึงบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดศูนย์อาชีวะอาสาร่วมด้วยช่วยประชาชน เทศกาลปีใหม่ 2567 หรือ Fix It Center ที่สถานีบริการน้ำมัน บริเวณสี่แยกวัดสกัดน้ำมัน ตำบลท่าโพ อำเภอเมืองพิษณุโลก โดยน้องๆแผนกช่างยนต์จะคอยให้บริการตรวจเช็คความพร้อมของสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์เบื้องต้นฟรี ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 ซึ่งแต่ละปีจะมีประชาชนใช้บริการเป็นจำนวนมาก เนื่องจากศูนย์อาชีวะอาศึกษาแห่งนี้ อยู่บนถนนสายเลี่ยงเมืองที่มุ่งหน้าไปยังภาคเหนือและภาคอีสาน ทั้งยังสอดรับกับนโยบายรัฐบาลเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วย
ความรู้ในห้องเรียนมันแบบ ไม่ได้ปฏิบัติหรืออะไรเงี้ยครับแต่การออกมาทำอย่างเงี้ยมันได้ปฏิบัติ ทำให้เราแบบมีความรู้มากกว่าการที่อยู่ในห้องเรียนแคบๆอะไรเงี้ยครับ ได้เปิดโลกได้ ทำอะไรมากมายช่วยเหลือสังคมเยอะแยะเลยครับ มาอยู่อย่างนี้ก็ได้ช่วยคนด้วยครับได้เปลี่ยน คนเดือดร้อนไม่มีตังค์อะไรเงี้ยครับคอยช่วยเดินทางกลับบ้านนี่ครับแบบเกิดปัญหารถ ไม่ดีเดินทางกลับจากต่างจังหวัดครับก็แบบแวะที่ฟิกอิทได้ครับผมพร้อมช่วยเหลือครับ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ พวกเช็คเบรกอะไรต่างๆครับ ในห้องเรียนเราแบบเรียนมาแล้วก็ มาได้มาใช้ประโยชน์จริงครับ
นอกจากประชาชนผู้ใช้เส้นทางจะได้รับประโยชน์จากบริการนี้อย่างดีแล้ว เด็กนักเรียนอาชีวศึกษาที่เสียสละเวลาในช่วงวันหยุดมาร่วมกิจกรรม ยังได้พัฒนาฝึกทักษะเสริมสร้างความรู้ในสาขาวิชาชีพเพิ่มเติม ภายใต้สถานการณ์ปฏิบัติจริง ทั้งยังมีการปลูกจิตสำนึกให้รู้จักการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน